ผู้ชมคะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสมัชชาประเทศไทยนะคะวันนี้เราคุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมและท้องถิ่นนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราขอจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าเรามีของที่จะแจกด้วยนะคะ เอ่อเป็นหนังสือนะคะคำพ่อสอนเป็นประมวลพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้เราจะแจกให้นะคะสำหรับคนที่ เอส เอ็ม เอส มาห้าท่านแรกนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีอีกเล่มหนึ่งค่ะอันนี้เล่มโตหน่อยนะคะเป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการบริหารการพัฒนา จัดทำโดยศูนย์ศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าค่ะ นะคะยังไม่หมดค่ะเราก็มีกระดาษโน้ตเล็กๆให้นะคะมีเป็นกล่องใส่มีชื่อนิด้าแล้วก็ แล้วก็มีพวงกุญแจค่ะก็เป็นของนิด้าเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะท่านที่สนใจก็ เอส เอ็ม เอส มาตามเบอร์ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะคะห้าท่านแรกค่ะ เอส เอ็ม เอส ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะติดต่อกลับไปแล้วก็ส่งไปให้ท่านทางไปรษณีย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีไหมคะอาจารย์ทวีศักดิ์อาจารย์จำลอง
ครับครับ
ครับครับ
นะคะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
อืม
ท้องถิ่นแล้วก็สิ่ง
ครับ
ครับ
แวดล้อมค่ะ
ครับ
ครับท่านอาจารย์จำลองครับเอ่อถ้าสรุปเป็นเป็นประเด็นในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยที่กำหนดให้ท้องถิ่นเขามีหน้าที่รับผิดชอบต่อเรื่อง
ครับ ครับ
เอ่อการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อหน้าที่หลักๆมีอะไรบ้างครับที่
อ๋อครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีหลักๆเลยคือพรบกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจพศสี่สิบสองนี่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีกฎหมายเฉพาะสำหรับเทศบาลสำหรับ สำหรับอบตต่างๆนี่ก็มี
อืม
ซึ่งหน้าที่หลักๆนี่ถ้าแยกหลักๆผมมองเป็นสามเรื่องเรื่องแรกเรื่องเกี่ยวกับมลพิษก็จะบอกว่าท้องถิ่นต้องดูแลเรื่องขยะเรื่องน้ำเสีย
อืม
นะครับเรื่อง เรื่องทางด้านทรัพยากรธรรมชาติก็ดูแลเรื่องป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ
ครับ
อีกอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนนอกเหนือจากสองเรื่องนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจราจรเรื่องผังเมืองซึ่งก็อนุโลมไปเรื่องสิ่งแวดล้อมได้หรือแม้แต่ถนนหนทางเนี่ย
อืม
หรือเรื่องสภาพแวดล้อมทางกายภาพความสะอาดเรียบร้อยต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นหน้าที่ขององค์กรท้องถิ่นนะฮะของกรปกครองท้องถิ่น
ครับ
อาจารย์จำลองคะดูแลจัดการนี่รวมถึงการลงโทษคนที่ทำผิดด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ จริงท้องถิ่นก็มีอำนาจนะพอตามพรบต่างๆกฎหมายต่างมันจะมีการให้อำนาจท้องถิ่นออกเรียกว่าอะไรนะฮะเรียกว่า เทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติต่างๆของท้องถิ่นได้ในการที่จะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ลงโทษก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นเรื่องปรับ
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับคือคนที่ไม่ทำตามเช่นเรื่องการทิ้งขยะเรื่องอะไรต่างๆพวกน้ำเสีย ทำสิ่งที่ไม่สะอาดในที่สาธารณะเนี่ยก็สามารถจะปรับได้ แต่ก็โทษก็ไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มีอำนาจหน้าที่ทำได้ครับ
หมายถึงว่า ท้องถิ่นแต่ละแห่งสามารถกำหนดได้เองเลยว่าจะปรับกี่บาทกี่บาท
ครับมีครับมีแต่ว่าต้องมีลิมิตนะฮะขั้นสูงไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยมีกฎหมายจะกำหนดไว้ครับไม่เกินเท่าไหร่พบสาธารณสุขก็จะพูดเรื่องนี้ไว้ด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วเงินไปไหนอะคะ
เงินก็ต้องก็ไปจัดการคือท้องถิ่นก็เอาเงินที่ค่าปรับนี่คงต้องเอาไป บริหารจัดการในเรื่องเรื่องต่างๆของท้องถิ่นนะครับ
ไม่ไม่ต้องส่งส่วนกลางก็คืออยู่ในท้องถิ่นนั่นเองอืมค่ะ
ครับอยู่ในท้องถิ่นนะอยู่ในท้องถิ่นครับครับ
เอ๊ะประประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าข้อมูลเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับท่านอาจารย์จำลอง
ครับ ครับ
นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยไม่กล้าไปมักมักจะไม่กล้าไปทำอะไรในเชิงลบกับชุมชนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไอ้การจัดการน้ำเสียขยะเนี่ย
ครับ
หลายที่สร้างโรงบำบัดน้ำเสียขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่กล้าเก็บค่าบริการที่จะต้องเป็นเป็นค่าใช้จ่ายอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
ไอ้โรงบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่นะอาจารย์
ครับ
อ๋อค่ะ
ณัฐา อย่างพัทยาเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ยังไม่ได้เก็บค่าบำบัดน้ำเสียนะหรืออย่างเมืองหาดใหญ่เนี่ย
ครับ อันนี้นี้ ครับ อันนี้ใช่เลยครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับครับ
ตกลงไอ้ไอ้การบังคับใช้กฎหมายตรงนี้มันมันทำได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อใช่ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเป็นอาจจะเป็นจุดอ่อนหรือข้อจำกัดของการบริหารท้องถิ่นของประเทศไทยเราเนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่า ผู้บริหารเนี่ยก็ต้องคิดถึงว่า
อืม
ถ้าเกิดไปทำอะไรที่กระทบกระเทือนหรือไปเพิ่มภาระให้ชาวบ้านประชาชนเนี่ยเขาคิดถึง
เดี๋ยวคะแนนเสียงกระทบนะครับ
การเลือกตั้งครั้งต่อไป เพราะบอกหลักฝรั่งก็พูดว่านักการเมืองก็คิดถึงเรื่องการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องปกติฮะ
ครับ
อืม
คราวนี้ก็ก็เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งมันเราจะมีกฎหมายเขียนไว้อย่างดียังไงก็ตามว่าให้
ครับ
ให้อปทเนี่ยเก็บค่าบำบัดน้ำเสียค่าขยะอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
แต่น้อยฮะซึ่งผมเอ้ผมยังไม่แน่ใจที่ไหนทำบ้างพัทยาไม่แน่ใจที่อาจารย์ว่าเนี่ยทำหรือยัง จะมีก็อาจจะมีแค่สักที่เดียวหรือสองที่ในประเทศไทยเนี่ยเรื่องการจัดการโดยการเก็บจะ
ครับ
ค่ะ
เก็บเก็บแค่เบื้องต้นนะเก็บให้คุ้มจริงไม่แทบไม่มีเลย แม้แต่กรุงเทพเราเองก็ยังเก็บไม่ไม่คุ้มกับค่าการจัดการนะ
อืม กทมเก็บแล้วเหรอฮะเข้าใจว่ายังไม่เก็บนะ
มีการเก็บ มีจะมีเก็บแค่ขยะนะน้ำเสียอย่าง
อ๋อค่าเอาค่าขยะ
อ๋อ
แต่น้ำเสียเนี่ยก็เป็นปัญหาหนึ่งที่พูดกันมานานเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
ว่าจะเก็บไม่เก็บเก็บก็กลัวผมว่าต้องการความกล้าหาญทางด้าน
ครับ
อืม
อืม
ด้าน
ค่ะ
การเมืองเหมือนกันนะ
อาจารย์จำลองคะสมมุติว่าไม่เก็บอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องดำเนินการใช่ไหมคะเรื่องสิ่งแวดล้อมมันต้องดำเนินการแล้วเอางบประมาณจากส่วนไหนไปทำอะคะ
ครับ การงบประมาณของท้องถิ่น
ของท้องถิ่นรวมๆไป
งบประมาณที่ได้จากที่รัฐบาลสนับสนุนส่วนหนึ่งกับที่ท้องถิ่นเก็บได้ส่วนหนึ่งเนี่ย
มันก็ไม่พอสำหรับที่จะแก้ปัญหาในเชิงรุกหรือว่าทำให้เต็มประสิทธิภาพ
ถ้า ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยก็อย่างที่ว่านะครับเรื่องงบประมาณก็เป็นส่วนหนึ่งนะคือถ้าสามารถจัดเก็บได้ตามค่าจัดการบริหารจัดการจริงก็ดี
ค่ะ
แต่ผมจะมองว่าอีกทางหนึ่งที่ท้องถิ่นที่เขาทำได้ค่อนข้างดีเนี่ยเขาอาจจะไม่มีการจัดเก็บหรือจะเก็บอาจจะไม่กี่บาทเนี่ยแต่เขาสามารถสร้างการมีส่วนร่วมเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมจริงมันมาจากคนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนเนี่ยถ้ามีพฤติกรรมที่ดีแล้วก็ช่วยกันพยายามหนึ่งไม่ก่อปัญหาสิ่งแวดล้อมสองช่วยแก้ไขเนี่ยรับรองได้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ต้องใช้เงินเยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วิถีชีวิตในเมืองมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับอาจารย์
อ่าครับ ครับ
อย่างเรื่องน้ำเสียเนี่ย
ครับ
เราก็เราก็เห็น
ครับ
เอ่อเห็นด้วยอะว่าไม่ควรจะไปสร้างไอ้น้ำเสียมากขึ้นแต่ว่าเราก็อาบน้ำเราก็ล้างจานเราอะไร
ครับ
มันมันจะทำไงน้ำเสียพวกนี้มันก็ต้องลง
ครับ
ลงไอ้ท่อระบายน้ำ
อ๋อ
เราก็ไม่สามารถจะไปขุดท่อระบายน้ำเอ่อเพื่อจัดการของเราเองอย่างนี้เมืองต้องเป็นคนจัดการ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
คราวนี้คราวนี้ที่
อาจารย์มีข้อแนะนำยังไงไหมครับ
อ๋อครับ คราวนี้ผมก็เอ่อเห็นว่าปัญหานี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของเราเหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยคนยิ่งมากก็ยิ่งมีการปล่อยของเสียเยอะ
ครับ ครับ
แต่จริงมันก็มีทางหลีกเลี่ยงได้ที่เขาเรียกว่า สาม อาร์ นะในสาม
ครับครับ
อาร์คือเริ่มที่คนเราเนี่ย R แรกคือ reduce พยายามลดลดการใช้ทรัพยากรต่างๆลดการใช้ทรัพยากรปั๊มก็ลดของเสียลดขยะ
อืม อืม
ลดน้ำเสีย
ค่ะ
เช่น ผมคงไม่ได้บอกว่าห้ามอาบน้ำของนั้นนะครับแต่ว่า
<laughs> คงไม่ได้อะค่ะ
ใช่
ใช้รูปรูปตัว
แต่ว่า <laughs> คงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าแต่เรื่องน้ำเนี่ยเรามีส่วนที่เราสามารถจะช่วยดูแลได้เช่นน้ำรั่วน้ำซึมจริงมันมากกว่าที่เราใช้ด้วยซ้ำ
ครับ
ตามก๊อกต่างๆในบ้านนะอันแรกเนี่ยสามารถจะช่วยได้ดูแลได้ หรือใช้วิธีการอาบน้ำที่มันไม่เปลืองน้ำเกินไปนะครับคนไหนที่ใช้อ่างอะไรต่างๆก็ไม่ควรใช้อะไรพวกนี้
อืม
หรือหรือเรื่องเรื่องการใช้ทรัพยากรเรื่องขยะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่ทำให้เกิดขยะเนี่ยสินค้าต่างๆพยายามใช่ลดให้น้อยลงอันนี้นี่เราช่วยได้เลยแรกแรกนี่
ให้ใช้ถุงผ้าไม่ใช่ถุงพลาสติก
อืมอืมอืม
ช่วยได้ อันที่สองก็คือ reuse เนี่ยที่ว่านะเอามาใช้ใหม่
อืม
ค่ะ
นำกลับมาใช้ใหม่หลายอย่างนี่กลับมาใช้ใหม่ได้เยอะแยะเลยภาชนะต่างๆคอนเทนเนอร์ที่บรรจุภัณฑ์ต่างๆพวกนี้ใช้ได้
ครับ
อันสุดท้าย recycle ก็คือของบางอย่างที่มันต้องกลับไปผ่านกระบวนการก็เอามาใช้ใหม่ได้นี่เขาส่งเสริมกันอยู่มาก ผมยกตัวอย่างนิดนึงไปดูที่ต่างประเทศเนี่ย เขาสามารถดูแลเรื่องการจัดการน้ำเสียนี่ค่อนข้างดี
ค่ะ
เขาไม่ต้องสร้างระบบใหญ่เหมือนเราเนี่ยผมไม่เคยเห็นด้วยนะสร้างระบบใหญ่ๆซึ่งสิ้นเงินสิ้นเปลืองเงินเยอะมาก
อืม ครับ
บางที่เนี่ยอย่างกรุงเทพนี่เป็นหมื่นล้านนะ ที่หนึ่งก็หลายพันล้านหลายที่ก็เป็นหมื่นล้าน
ครับ
ต่างจังหวัดที่หนึ่งก็เป็นร้อยล้านเสร็จแล้วก็หลายที่ไม่ได้ใช้เพราะไม่มีเงินค่าไฟฟ้านี่มันน่าน่าสงสารมาก
อ่านั่นสิฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่ได้ใช้
กรุงเทพนี่ตอนนี้มีระบบบำบัดหลายที่ครับแต่ไม่ครอบคลุมทั้งหมด
ฮะ เหรอฮะแล้วแล้วแล้ว
เพราะค่าใช้จ่ายก็สูง
ดำเนินการไหมครับ
ก็ดำเนินการอยู่แล้ว
เครื่องเครื่องเดินไหมครับ
ใช้ใช้ใช้อยู่ครับใช้อยู่หลายที่สร้างอยู่หลายที่แล้ว
อ๋อใช้อยู่นะ ครับ
แล้วก็แต่ไม่ได้เก็บค่าบำบัดจากพวกเรา
อืม
นั่นสิฮะ
นะแต่ต่างประเทศผมเห็นหลายที่เขาทำโดยให้ชุมชนเนี่ยช่วยดูแลกันเองซึ่ง
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเราเนี่ยบางที่อาจจะพอทำได้เช่น ผมเห็นว่าน้ำบางอย่างเช่นน้ำจากห้องอาบน้ำเนี่ยน่าจะเป็นต้องไปลงท่อต้องไปบำบัด
อืมค่ะ
เพราะเพราะว่าปริมาณความสกปรกนี่แทบจะไม่มีเลยนิดเดียว
อืม อืม
ที่ผมเห็นที่อย่างออสเตรเลียนี่เขาก็จะเอาน้ำจากบ้านสองสามหลังมารวมกันแล้วก็ใช้ระบบกรองง่ายๆระบบกรองเสร็จแล้วก็ปล่อยลงท่อโดยปกติเลย
อืม
ระบบกรองก็ทำให้น้ำซึ่งมันไม่ปนเปื้อนอะไรมากนี่ก็เป็นน้ำที่สามารถจะปล่อยลงไปคลองในแม่น้ำอะไรได้
อืม
ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งเรียกว่าเป็น small scale
ค่ะ
อืม
small scale treatment นะฮะนี่น่าสนใจ
อืม
หรือในที่เมืองไทยก็มีผมไปเห็นตัวอย่างที่เทศบาลด่านขุนทดเนี่ย ครับก็มีการเอาน้ำเสียมาโดยไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มไปให้มันไหลไปตามธรรมชาติเสร็จแล้วก็มีเครื่องกรองโดยใช้รองที่เป็นซีเมนต์ของส้วมอะไรพวกนี้นะ
อืม
แล้วก็ใส่มีเดียคือตัวกลางเช่นก้อนอิฐ หรือไม้หรือถ่านอะไรพวกนี้พอผ่านน้ำผ่านพวกนี้ไปแล้วเนี่ยความสะอาดผมว่าเนี่ย ดีกว่าผ่านเครื่องเครื่องระบบบัตรน้ำเสียที่จ่ายเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยเยอะแยะเลย
อืม
อืม
แล้วระบบอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะที่เป็นฐานเป็นอะไรเนี่ยมันจะถูกกว่ากันสักเท่าไหร่คะ
นะ ครับ โอ้ถูกกันเยอะมันก็เรียกว่าหาได้วัสดุในท้องถิ่นด้วย
ค่ะ
มันอยู่ที่ปริมาณน้ำเสียถ้าไม่เยอะเนี่ยนะแล้วเราไม่ไปทำระบบรวมเนี่ยมันก็ใช้จ่ายไม่เยอะนี่ผมว่าเป็นทางเลือกแต่ว่าบ้านเรายังเห็นว่าน้อยไม่ค่อยมีใครไปใช้กัน
ค่ะ
หรือนอกจากนี้ก็อาจสามารถใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ย ซึ่งอาจารย์ที่คณะอยู่ก็อาจารย์ท่านอาจารย์ทางอ่อนมั่นใจตนนี้พยายามส่งเสริม คือแทนที่เราจะทิ้งน้ำเสียหรือว่าทิ้งของเสียมาลงคลองลงแม่น้ำกันก็มาหมัก พวกพวกเศษอาหารต่างๆมาหมักทำเป็นน้ำชีวภาพซะ
ค่ะ
อืม
นะก็ลดเรื่องความสกปรกน้ำเสียไม่ได้เยอะเลย
เพราะว่าตอนตอนนั้นที่นิด้าทำตอนนี้ก็ยังทำอยู่ก็คือโครงการคืนความสดใสให้กับคลองแสนแสบใช่ไหมคะก็ยังทำอยู่ก็ใช้น้ำหมักชีวภาพนี่เอง
ครับ ครับครับ ใช่ ใช่ใช่
ใส่ลงไป
ครับ
น้ำก็ใส่
อันนี้เรียกว่าแทบจะไม่ใช้เงินเลย
ค่ะ
นั้นเราถ้าถ้าถ้าผมมีโอกาสนะคือว่าถ้าเสนอแนะนโยบายต่างๆเนี่ยถ้ามีโอกาสผมไปเคยตอนที่